เออแต่เท่าที่เฟิร์นได้เห็นเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าแบบก็ ก็เข้าใจเขาแบบเข้าใจมากๆค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราก็ก็ต้องมีวิธี healing ของตัวเองเนาะเฟิร์นเห็นเฟิร์นก็เข้าใจมากๆตัวเฟิร์นเองก็ ก็ เคย เคยไม่ไหวแต่สุดท้ายวันหนึงมันก็ต้องไหวอะค่ะเฟิร์นไม่แน่ใจว่าโดยบริบทอะเขาหมายถึงเรื่องอะไรเนาะแต่สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาสำหรับเฟิร์นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรเลย ผ่านมาได้ยังไงเหรอคะ เอออย่างแรกอย่างที่เคยบอกทุกคนไปเฟิร์นว่าเฟิร์นมีเอ่อผู้คนแวดล้อมที่ดีกับเฟิร์นมากๆเนาะแล้วก็เฟิร์นอยากเฟิร์นเป็นคนรัก energy ตัวเองในวันนี้ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็มีเหตุการณ์ชัดๆเลยคือเฟิร์นไปวัด แล้วมีคุณป้าที่เฟิร์นไม่รู้จัก กันมาก่อน วิ่งมากอดเฟิร์นแล้วเขาร้องไห้ แล้วก็บอกให้เฟิร์นอะสู้ๆแล้วก็อย่ายอมแพ้นะลูก วันนั้นเฟิร์นเลยรู้สึกว่ามันมีคนที่เสียใจกับเรื่องเนี้ย เยอะมากมากทั้งๆที่เขา มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เสียใจแตกสลาย มันมีคนที่รักพวกเราแล้วก็เสียใจไปกับพวกเราเยอะเฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าหลังจากวันนี้เฟิร์นจะ เป็นความสุข เพราะฉะนั้นเฟิร์นจะเริ่มกลับมาที่ตัวเองก่อนเลยจัดการตัวเองเป็นอย่างแรก แล้วก็เป็นความเข้มแข็ง แล้วก็หลังจากนี้เวลาเฟิร์นพูดหรือทำอะไรเฟิร์นอยากเป็นความสุขให้กับผู้คนมากกว่า เป็นความเสียใจเป็นความทุกข์